วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับ เป็นเครื่องกดน้ำหวานยี่ห้อ Cofrimell นะครับ เป็นของอิตาลีนะครับ นี่ขนาดห้าลิตรนะครับ นี่ขนาดเก้าลิตรนะครับ มีสองขนาดนะครับ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นแบบโคตรสุดๆเลยนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ ไม่แพงนะครับ อ่าอยู่ที่ แปดพัน นะครับ นี่เลยนะครับ แปดพัน เป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องใหม่ดูสติกเกอร์นะครับ เป็นเครื่องใหม่แต่มีตำหนินะครับ เครื่องใหม่ที่มีตำหนิประมาณนี้ มีรอยบุบรอยแตกนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ นี่ครับ เราขายถูกๆแบบสุดๆ เป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่เลยเรา test น้ำนะครับ สวยงามหลักการทำงานของมันนะครับ นี่เลยนะครับ จะสวยงามครับ ใส่น้ำอ้อยสดก็ได้ น้ำสมุนไพร น้ำผลไม้ทุกชนิดนะครับ ได้หมดนะครับ นี่เลยนะครับ มีสองไซส์สองขนาดนะครับ ขนาดเก้าลิตรกับขนาด ห้าลิตรนะครับ นี่เลยราคาถูกๆครับ ถูกแบบสุดๆนะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ
ค่ะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ